ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมาแล้วนะกับเกม Once Human นะครับผม วันนี้เราจะมาสอนเรื่องระบบไฟฟ้าในเกมนี้นะครับผมจำเป็นมากจำเป็นเรื่องระบบไฟฟ้าจำเป็นยังไงจำเป็นเลยก็คือ อย่างแรกคุณจะสร้างเครื่องสมมุติสร้างตู้เย็น สร้างเครื่องเผาแร่แบบนี้ คุณจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเห็นไหม มันจะขึ้นว่านี่เห็นไหมคุณไม่มี power ในการทำนี่เครื่องนี้เหมือนกัน ต้องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง โอเค แล้วเราจะใช้ไฟฟ้าได้อย่างไร อันดับแรกเลย เข้ามาที่หน้าเรียน skill คุณต้องเรียน skill การสร้างโซลาร์เซลล์ก่อน นี่เห็นไหม solar generator ขออภัยถ้าออกเสียงผิดภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ นี่ อันนี้มาที่หน้าโลจิสติก แล้วเข้าไปที่อันนี้ได้เลย แล้วก็เรียน แล้วถ้าใช้ตู้เย็น ตู้เย็นนั่นตรงไหน นี่ตู้เย็นคือตรงนี้ คุณสามารถไปเรียนได้ อันนี้คือตู้ขายของนะ เอาไว้ขายของหาเหรียญ Energy Drink ก็คือตรงนี้ โอเค มาแล้วมากลับกันต่อ คุณเรียนพวกเครื่อง เอ้ย คุณเรียนแผงโซลาร์เซลล์มาแล้ว อันดับแรกเลยคุณลองวางก่อน เพื่อดูการทำงานของมัน นี่ power นี่ factory นี่นะ อันดับแรกเลย นี่ให้คุณวาง ปุ๊บ เดี๋ยวผมวางขอวาง2อันก่อนนะ เพื่อที่จะ test ให้ดู โอเคล่ะ เห็นไหม แผงโซลาร์เซลล์วันหนึ่งสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้แค่ 15 วัตต์ 15 วัตต์เหมือนกัน เห็นไหม กรณีที่คุณใช้ไฟเกิน 15 วัตต์ อีกเครื่องที่คุณเชื่อมต่อมันจะไม่ทำงาน อย่างเช่น ผมสร้างป้อมปืน ผมสร้างป้อมปืนก่อน นี่ป้อมปืนนะ ป้อมปืนเลเวล2ไรเฟิล วาง ปุ๊บ ปุ๊บ ผมวาง3อันนะ แล้วก็วาง น่าจะมันต้องใช้ น่าจะวางตู้เย็นได้อีกอันหนึ่ง ผมวางแบบมั่วๆไปก่อนนะ เพื่อสาธิตการทำงานนะ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ 15 วัตต์ เห็นไหม Max Output 15 วัตต์ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่า ไอ้เครื่องที่เราจะใช้งานเนี่ย มันใช้ไฟกี่วัตต์ ให้คุณเข้ามาดูที่นี่ได้เลย ชี้อย่างนี้ เห็นไหม power cost นี่ มันใช้ 4 วัตต์ ป้อมปืนใช้แต่ละปืน ป้อมปืนแต่ละป้อมใช้พลังงาน 4 วัตต์ อันนี้ 4 วัตต์ อันนี้ก็ 4 วัตต์ อันนี้ก็ 4 วัตต์ โอเค เห็นไหมมันใช้ 4 วัตต์ 3 อันก็ 12 แสดงว่ายังไม่เกินแผงโซลาร์เซลล์อันนึงสามารถใช้ป้อมปืนได้ 3 ป้อม แล้วคุณสมมุติคุณวางแล้วอ้าวพี่ผมวางป้อมปืนแล้วมีป้อมปืนแล้วมีแผงโซลาร์เซลล์แล้วทำไมวางแล้วมันไม่ทำงาน อย่างแรกเลยคุณต้องมาดู เห็นไหมเนี่ยมันขึ้นว่าคุณไม่ได้เชื่อมต่อสาย power ก็คือ มันไม่ได้ทำงานเพราะว่ามันไม่มี อันนี้ สายไฟเชื่อมต่อ ถ้าคุณอยากให้มันทำงานคุณกดมาที่ B มาที่รูปสร้างมาอันนี้นะมาหน้านี้แล้วคุณกด X เฮ้ยคุณกด X ขออภัยโทษทีครับ กด X ใช่ไหมลากเห็นไหมมันจะมีสาย ให้ลากสายเข้าเครื่องนี้กด X ได้เลยปุ๊บ นี่เห็นไหมป้อมปืนก็จะทำงานมันจะขึ้นว่า connect เห็นไหมเนี่ย working แสดงว่าป้อมปืนนี้ทำงานแล้วแล้วเราก็มาดู ว่าเห็นไหมตอนแรกมันขึ้นมา0ตอนนี้มันใช้ว่ามันขึ้นว่า4แล้ว เพราะว่ามันถูกใช้พลังงานไป4โอเค มาสมมุติป้อมที่2คุณอยากให้มันทำงานอีกคุณก็แค่ทำแบบเดิมกด X ลากมาต่อเอาคุณก็มาดู working เห็นไหมมันทำงานแล้วคุณก็กด X เหมือนเดิมป้อมที่3คุณก็ลากมา ปุ๊บต่อเห็นไหม ตอนนี้จะใช้ไฟทั้งหมด12วัตต์เรามาดูชีเห็นไหม12ตู้เย็นใช้แค่2เราสามารถเชื่อมตู้เย็นเข้าไปได้นี่แบบนี้กด X เหมือนกันไม่ว่าเป็นเครื่องอะไรเข้าไปที่นี่แล้วกด X เหมือนกันเชื่อมต่อ ปุ๊บ เห็นไหม working ทำงานโอเค เห็นไหมนี่ใช้ไฟ14สมมุติถ้าคุณอยากจะ แล้วถ้าคุณลองวางป้อมปืนอีกป้อมล่ะ วางป้อมปืนอีกป้อมสาธิตให้ดูนะ คุณวางอันนี้ไม่ทำงานนะตอนนี้มีแต่ผมลองให้ดูว่าถ้าเกิดใช้เกินมันจะทำงานไหม ปึ๊บนี่ ขึ้นเห็นไหม มันจะขึ้นว่าไม่ทำงานเพราะว่าพลังงานไฟมันให้ไม่พอเพราะว่าตอนมันให้ได้แค่15แล้ว ตอนนี้คุณใช้ไปแล้ว14ซึ่งป้อมปืนนี้ใช้อีก4คุณจะมาเชื่อมต่อกันมันจะใช้งานไม่ได้แล้วมี วิธีเพิ่มไหมมีครับเพียงแค่คุณ เอาเครื่องเจ้าเครื่องนี้กด X ลากเจ้าอันนี้นะมาต่อนี่ ต่อเข้าไปปุ๊บแล้วก็มาดู เห็นไหม ตอนแรกมันขึ้นมา0ตอนนี้มันแสดงว่ามันใช้งาน15วัตต์แล้ว ก็คือว่ามันจะให้เจ้าเครื่องนี้ช่วยจ่ายมาให้เครื่องนี้ก็เท่ากับว่าเครื่องนี้จะทำงานอยู่ที่30วัตต์
Wow.
แล้วก็มาดูเห็นไหม เครื่องนี้ทำงานแล้วเพราะว่าเจ้า2เครื่องนี้มันทำงานอย่างละ15ถูกไหมเอาเชื่อมกันมันจะเป็น30แล้วเราก็มากระจายอย่างนี้ มันก็จะใช้ไฟได้ทั้งหมด30ไม่งงนะ ไม่งงนะโอเคนะโอเค แล้ว ป้อมปืน ผมยังไม่มีป้อมปืนเลยผมต้องไปเรียนตรงไหน ให้คุณก็เข้ามาที่หน้าเรียน skill เหมือนเดิม นี้ แล้วก็มาที่รูปบ้าน building แล้วเลื่อนลงมา จะอยู่ตรงนี้เลข3สุดท้ายนี่เห็นไหม คุณก็จะได้นี่เห็นไหมป้อมปืน กลป้อมปืนลูกซอง โอเคคุณต้องเรียนนี่เห็นไหมเรียนมาเรื่อยๆนะ โอเค โอเคครับเรื่องระบบไฟฟ้าก็มีเท่านี้นะถ้าใครอยากรู้อะไรสอบถามเพิ่มเติมมา ได้เลยครับถ้าผมรู้แล้วผมจะตอบนะทักมาได้เลยโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า